ให้ดูสระอุอย่างเงี้ย จะพิมพ์ติดเลยครับ ติดชนกับเส้นในครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมใน YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ Chanin Amulet Channel กันอีกครั้ง มาพบกับการ รีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่ท่านจะได้ทราบประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันได้ชมความงดงามของพุทธศิลป์และทราบถึงจุดพิจารณาพระแท้พระเก๊นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปชมสาระดีๆในคลิปนี้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์รวมไปถึงแชร์คลิปให้คนที่สนใจได้รับชมนะครับ และหากต้องการสนับสนุนผมและทีมงานก็สามารถ donate หรือว่าโยนสติ๊กเกอร์โดยใช้ Super Thanks ได้นั่นเองนะครับ เอาละใน EP นี้พาทุกท่านเดินทางขึ้นไปยังเหนือสุดของประเทศไทยยังจังหวัดเชียงรายนะครับ ไปพบกับวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในวงการพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จัดสร้างขึ้นในปี 2516 นะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็น เหรียญพระบรมธาตุดอยตุงด้านหลังเป็นพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งนั่นเองครับ จัดสร้างขึ้น เพื่อหารายได้ในการสมทบทุนในการบูรณะพระบรมธาตุองค์ใหม่นะครับ จัดสร้างโดยกระทรวงมหาดไทย ซึ่ง ในพิธีเททองนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในขณะนั้นได้เสด็จแทนพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในพิธีเททองณมณฑลพิธีวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ ในส่วนของพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ ไปจัดกันณวัดพระเจ้าลานทองจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งวันที่กระทำพิธีเนี่ยตรงกับวันวิสาขบูชาด้วยนะครับ ณ ปัจจุบันที่คลิปอัปโหลดลงเนี่ยวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นวันวิสาขบูชานั่นเองนะครับ ได้มีการนิมนต์พระเกจิคณาจารย์มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ พระครูสมุลไมยวัดพระศรีมหาธาตุ ครูบาอินทจักรวัดบ่อน้ำหลวง และครูบาพรหมจักรวัดพระบาทตากผ้านั่นเองครับ นั่นก็เป็นรายนามพระเกจิ ที่เรานำมาเล่าให้ฟังพอสังเขปนะครับ จริงๆแล้วมี หลายท่านมากๆเลยนะครับ ที่ไปร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันนั้นนะฮะ ปัจจุบันเหรียญก็มีอายุประมาณ 51 ปีแล้ว พรุ่งนี้ก็จะครบรอบ 51 ปีอย่างเป็นทางการสำหรับวันวิสาขบูชานั่นเองนะครับ ในรายละเอียดของการจัดสร้างวัตถุมงคลในรูปแบบที่เป็นเหรียญนะครับ เหรียญรูปไข่มีการจัดสร้างขึ้นมา 3 แบบด้วยกัน โดยด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นลักษณะของพระบรมธาตุดอยตุง2องค์ที่เราเห็นอยู่หน้า คลิปตอนนี้นะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็น 3 พิมพ์ด้วยกันนะครับ ได้แก่พิมพ์ในหลวงทรงผนวช หรือว่าพิมพ์ภูมิพโลครับ ถัดมาก็จะเป็นพิมพ์พระพุทธสิงห์หนึ่งแบบเหรียญนี้นะครับ ที่เราได้นำมารีวิวนะครับ และสุดท้ายเป็นพิมพ์ครูบาศรีวิชัยนั่นเองครับ เหตุที่มีครูบาศรีวิชัยมาเกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงปีประมาณ 2490 กว่านะครับ ด้วยครั้งนั้นเนี่ยครูบาศรีวิชัยได้นำศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนนะครับ มาร่วมกันบูรณะพระบรมธาตุดอยตุงเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับ เนื่องจากมีสภาพที่เก่าแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับ นั่นก็เป็นการบูรณะครั้งแรกก่อนที่ปี 2516 ของ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ที่มีการจัดสร้างขึ้นมานั่นแหละ ที่กระทรวงมหาดไทยเห็นควรที่จะหารายได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุดอยตุงให้มีความแข็งแรงคงทนไปอีกนานเท่านั้นนั่นเองนะครับ สำหรับ ประวัติการจัดสร้างแล้วก็การรีวิวเหรียญที่เป็นด้านหลังในหลวง ร.9 ทรงผนวชเนี่ยเราเคยจัดทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปให้คุณ ท่านผู้ชมแล้วก็ FC เนี่ยย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าเราได้มีการทำรายละเอียดแล้วก็ประวัติความเป็นมายังไงกันบ้างนะครับ EP นี้ก็กลับมาทวนซ้ำให้ฟังให้ชมกันอีกรอบนะครับ แต่เหรียญที่นำมารีวิวเนี่ยเรานำมาอีกหนึ่งแบบนะครับ ที่มีอยู่ใน 3 แบบทั้งหมดนะครับของเหรียญลูกไข่นั่นเองครับ เอาละประวัติคงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ในส่วนของค่านิยมการเช่าหานะก่อนที่เราจะไปชมความงดงามของพุทธศิลป์ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นพระดีปีลึกนะครับ แต่ราคาไม่ได้แพงสามารถเก็บสะสมได้เลยนะครับ ในส่วน เนื้อทองแดงรมดำทั้ง 3 พิมพ์เนี่ย พิมพ์ที่มีราคาแพงที่สุดก็จะเป็นพิมพ์ที่เป็นในหลวง ร.9 ทรงผนวชนั่นเองนะครับรองลงมาก็จะเป็น พระพุทธสิงห์หนึ่งและครูบาศรีวิชัยที่มีค่านิยมเท่าๆกันนะครับ ค่านิยมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยปลายถึง 1,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ ช่วงแรงๆนี่ขึ้นไปแต่ถึง 2,000 และ 3,000 บาทก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ สภาพสวยๆนั่นเองครับ เอาล่ะต่อไปเราไปชมความงดงามของพุทธศิลป์กันเลยนะครับ เราเริ่มกันจากด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญนอกจากจะเป็นทรงรูปไข่แล้วด้านหน้าเหรียญเนี่ยหลายคนก็มีความเข้าใจผิดนะครับ ว่าด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะเป็น ในหลวง ร.9 หรือว่าเป็นพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วด้านหน้าเหรียญเนี่ย ที่เหมือนกันทั้ง 3 แบบจะเป็นนี่ครับพระบรมธาตุดอยตุง 2 องค์แบบนี้ฮะ แล้วด้านล่างก็จะเขียนว่าสร้างขึ้นเป็นพุทธบูชาพระบรมธาตุดอยตุง 2516 นะครับ เหรียญนี้จัดมาให้สวยเนี้ยบมากๆเลยนะครับรมดำแน่นๆ ผิวเหลือบรุ้งเต็มๆครับ ได้ไปไม่ผิดหวังสะสมได้ยาวๆครับผม ถัดมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งดอยตุงครับ ก็มีการสร้างเป็นพระบูชาแล้วก็องค์พระประธานขนาดใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับองค์พระพุทธสิงห์หนึ่งนะผมขอใช้ นามนี้ละกันในการรีวิวในคลิปนะฮะ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าเหรียญนะครับมีการแกะพิมพ์เนี่ยเป็นสันขอบเหรียญแบบ2ชั้นนะครับมีการเดินงานพิมพ์ที่คมชัดลึกแล้วก็ เรียกว่าทำได้แบบสวยงามมากๆนะครับไม่ได้เป็นสันขอบเหรียญชั้นเดียวนะครับมีเส้นขีดล้อมแบบนี้อีก1ชั้นด้วยนะครับคมชัดมาก สำหรับคนที่ตามหานะครับก็ต้องดูไว้ครับในส่วนของตัวตัดเนี่ยฟันตัวตัดถือว่าคมชัดมากนะครับ นี่นะครับบางตัวตัดต่างๆเนี่ยถือว่ามีการกระแทกขาดน้อยนิดนะครับ การตัดคมมาก ถ้าเป็นพระดีพิธีใหญ่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ ยิ่งใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับการเก็บพิมพ์เหรียญจะสวยงามคมชัดนี่นะฮะ การตัดต่างๆจะคมนะครับ เราดูกันคร่าวๆนะครับ ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดในส่วนของจุดพิจารณาความแท้เก๊นะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยค่อนข้างแท้ดูง่ายไม่ค่อยมีงานเก๊เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรา จะลงกล้องให้ดูกันชัดๆแล้วกันนะครับในส่วนของผิวพรรณวรรณะนะครับ เรามาเริ่มที่หูเหรียญด้านบนนะฮะ เหรียญมีหูเหรียญในตัวมีห่วงติดมาด้วยนะครับ ก็พื้นเหรียญเนี่ยแน่นตึงครับ มีลักษณะเป็น ผดเล็กๆนะครับแล้วก็เส้นสายฝนต่างๆเห็นได้ชัดครับ องค์พระบรมธาตุก็จำลองมาจาก องค์จริงเลยนะฮะ นี่ครับสวยๆเลย เหรียญนี้ผิวรุ้งครับ นี่นะครับเป็นงานประติมากรรมนูนต่ำที่ ฐานจะยกสูงขึ้นมาให้เราเห็นเป็นเงาแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับตัวอักษร ฟอนต์ที่สวยงามพอสมควรนะครับ ระบุปีที่สร้างชัดเจนรายละเอียดชัดเจนนะครับ คนที่เล่นเหรียญเนี่ยคงจะชื่นชอบ เพราะว่ามีที่มาชัดเจน นี่ครับสวยงามมากเลยครับขอบซ้อนกันเป็นชั้นแบบนี้2ชั้นแบบนี้นะครับเป็นการเดินพิมพ์ที่สวยงามมาก นะ ต่อไปไปดูในส่วนด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังพระพุทธสิงห์หนึ่ง องค์พระงดงามนะครับศิลปะเป็นเอกลักษณ์ สไตล์แบบล้านนาครับ นี่นะฮะ โอ้โหผิวเหลือบลุ้งนะครับตามซอก เรียกว่าบูชานี่แบบเก็บได้ยาวๆสบายๆเลยครับ นี่ตรงคำว่าสิงห์สอเสือนี่ก็รู้สึกว่า จะ เป็นตำหนินะครับเป็นตำหนิ สอเสือไม่เต็มพิมพ์นะ ตรงคำว่าดอยนี่ก็เหมือนจะมีคราบเป็นเนื้อเกินมาครับ สระอุ ชิดนะครับ ชิดเส้นขอบใน นะจุดสังเกตนะครับนี่เส้นสายฝนต่างๆ ขึ้นแน่นขึ้นเต็มมาก เรียบตึงครับเหรียญเรียบตึงแล้วเนี่ยผดบริเวณด้านซ้ายมือเหรียญนะครับ นะก็ดูไปพร้อมๆกันละกัน ไม่ได้ทำรายละเอียดลงลึกนะฮะ ว่าจุดไหนที่จะพิจารณาได้เนี่ยฮะ ให้ดูสระอุอย่างเงี้ย จะพิมพ์ติดเลยครับ ติดชนกับเส้นในครับ ต่อไปไปดูในส่วนของ ตัวตัดด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราหันหน้าเหรียญไปทางซ้ายมือก่อนครับ ก็มาดูกัน นี่ครับตัวตัด กระแทกขาดนะครับลักษณะแบบนี้ นี่ครับให้ดู ตัวตัดกัน ช้าๆชัดๆต่อไปหันหน้าเหรียญไปด้านขวาครับ นี่ครับตัวตัดตรงกลางนะครับไล่จากข้างบนก่อนแล้วกัน นี่ฮะตัวตัดค่อนข้าง คมชัดนะครับ เป็นบั้งเล็กๆหน่อย ไม่ได้เป็นบั้งใหญ่ให้เราสังเกตแบบ เด่นชัดสักเท่าไหร่ เอาละก็จบลงไปนะครับสำหรับการรีวิวเหรียญพระบรมธาตุดอยตุงหลังพระพุทธสิงห์หนึ่งปี 2516 เนื้อทองแดงรมดำจังหวัดเชียงรายนะครับเราก็ เรียบเรียงมาให้รับชมกันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับทั้งประวัติค่านิยม รวมไปถึงการชมความงดงามของพุทธศิลป์ผิวพรรณวรรณะแบบใกล้ชิดเลยนะฮะลงกล้องกันแบบช้าๆไปทีละ น้อยๆนะครับให้คนที่เป็นมือใหม่ไม่เคยเห็นเหรียญเนี่ยได้ชมกันแบบชัดๆแล้วเปิดคลิปย้อนมาชมได้หรือว่านำเหรียญที่มีที่ไปบูชามาเนี่ยมาเทียบดูได้นี่นะครับนั่นก็เป็นจุดประสงค์ของเรานะครับสำหรับ beginner ทั้งหลายผู้ที่เป็นมือโปรเนี่ยก็ เปิดข้ามไปได้เลยนะครับ เลื่อนข้ามไปได้เลยนะครับเอาละก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในวัตถุมงคลพระเครื่องแล้วก็ผู้ที่อนุรักษ์ พระเครื่องนะครับมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยของเรานั่นเองครับ เอาละจบคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืมลากเมาส์ไปกด Subscribe และสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับ คุณจะได้พบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลพระเครื่องที่ Chanin Amulet Channel แบบนี้ครับ สำหรับการบูชาวัตถุมงคลรายการอื่นก็ติดต่อพวกเรามาได้ทุกช่องทางนะครับรายละเอียดลงไว้ใต้คลิป เรียบร้อยนะครับก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางครับผมเอาละ EP นี้หยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าเร็วๆนี้ครับลาไปแล้วสวัสดีครับ